กูทำกับข้าวทั้งวันพวกมึงไม่ทำอะไรเลย
หยุดเลย อะไรกันเนี่ย พูดทีละคนสิฟังไม่รู้เรื่องเลยทะเลาะกันอยู่ได้
พี่ทำกับข้าวทั้งวันเลยนะวันนี้ดาวดีแต่อีแค่พวกมันถือน้ำมาพวกมันไม่ถือมา
อ๋อเดี๋ยวนะ
ทำนะดาวดี
แสดงว่า นี่ป่านนี้สายป่านนี้แล้วยังจัดเตรียมไม่ครบอีกเหรอขาดน้ำใช่ไหม
ขาดน้ำ
มัวแต่เถียงกันอยู่ได้เร็วเข้า
โอ้โห
กรอบน่าดูเลย
กรอบขนาดนี้เชียวเหรอ
เอามาม่าวันนี้กรอบเหลือเกิน
อีพวกนี้เป็นใครกันเนี่ยฮะเราไม่ได้มาเลย มึงทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยมึงกับข้าวที่กูเตรียมไว้ให้ใครมึงรู้ไหมมึงจะโดน มึงทำกับพวกกูอย่างนี้ได้ไงเนี่ยกับข้าวที่กูเตรียมไว้พ่อเนี่ยไม่ มึงทำอย่างนี้กับกูได้ไงฮะ
แล้วไม่หลบด้วยนะ
ทีเดียวหยุดเลย
นี่อะไรกันเนี่ย เป็นใครกันเนี่ยลงมาเดี๋ยวนี้นะ
แสดงว่าเป็นคนใช้กันทั้งนั้นเลยเรากำลังอยาก กินน้ำอยู่พอดี
อยากกินน้ำเหรอ
เอาน้ำมา
ให้ไปสิจะได้รีบไปซะ
หมดกัน
น้ำวัดนี้ดีเนอะ
ทำไมอ่ะ
เย็นยันกางเกงในกู
นี่เป็นใครกันเนี่ย
หมดกันเลย
พวกเธอรู้หรือเปล่า ว่าที่ตรงนี้เป็นตัง ที่จัดเตรียมไว้ให้สำหรับท่านพ่อพญาบุญกี้เป็นใครมาจากไหนไม่มีมารยาทยังจะมายิ้มอีก
ไม่ต้องรีบพูดใจเย็น
ไร้การศึกษา ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
พวกเธอทั้งสี่คนต่างหากเรารู้หรือเปล่า ว่าเราทั้งสองคนเป็นใครถ้าเธอรู้แล้วเธอจะหนาว
ขายน้ำแข็งกัน
ยิ่งกว่านั้นยิ่งกว่านั้น
บอกเข้าไปเราทำอะไร
นี่ ที่บ้านเราทำโรงเย็น
ไม่ใช่
หนาวแน่
เราทั้งสองคนเป็นลูกบุญธรรมของท่านพ่อ
เอาให้แกนอน
มังมหาบุญกี้
เอา ไหนไปไหน
เดี๋ยวรอดาวดีแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
รู้จักแล้วทำไมไม่ทำความเคารพ
เชิดไว้ เชิด ควีนบี
เฮ้ยลูกพี่ไปไหนเนี่ย
แม่บีฝากมา
ฉันจะขอแนะนำตัวให้รู้จัก
รับรางวัลรับรางวัล
ฉันดาวดี ลูกสาวคนเดียว ของท่านพ่อพญาบุญกี้
ใช่
รู้ไว้ด้วย
เป็นลูกของท่านพ่อมังหาบุญกี้
รู้ไว้ด้วยว่าฉันนั่นคือใคร
บุคคลที่ยืนเด่นเหมือนกับอนุสาวรีย์กะหรี่พม่า เธอเป็นใครไม่ทราบ เป็นพี่สาว
ไม่ใช่
หลานเขย
ไม่ใช่
แม่ครัว
ไม่ใช่
เธอเป็นใคร
ขี้ข้า
แหมขี้ข้ายังมาเดินเด่นเป็นสง่าอีก
คุณหนูครับ
จุดใต้ตำตอจุดใต้ตำตอ
รู้ไว้ซะด้วย
ผมทั้งสองคนมีตาหามีแววไหม อย่าถือโทษโกรธผมทั้งสองคนเลยนะครับคุณหนู แต่มองไปแล้วเนี่ยคุณหนูเนี่ย
ว่าไง
หน้าก็สวย รูปร่างก็ดี เสื้อผ้าหน้าผมนี่เป๊ะเลยนะครับคุณหนู
ปากดี
ขอให้คุณหนูเมตตาเราทั้งสองคนด้วย ให้อยู่ที่นี่อย่าได้ไปไหนเลยนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไร ผมเสรมานทำได้ทั้งนั้น จะให้กวาดบ้านหรือถูบ้าน ให้ล้างจานหรือล้างรถก็ทำได้
ทำได้ด้วยเหรอ
โดยเฉพาะถ้าคุณหนู กลับมาบ้านเมื่อยล้าตรงไหน ผมเสรมานเนี่ย ยังเป็นหมอนวดนวดให้ได้นะครับ
ไม่ต้
นะ ไอ้นี่เจ้าชู้อีกแล้ว
องทำถึงขนาดนั้นก็ได้
จะขอให้เมตตา ผมเสรมานด้วยนะครับคุณหนู
โถดูไปก็น่าสงสาร แต่ว่า แล้วเพื่อนล่ะ เพื่อนหรือเปล่าคนนั้นน่ะ
เพื่อนครับ
ทำงานอะไรเป็นบ้าง
โอ้โหผมนี่เรื่องลักเล็กขโมยน้อยนี่ขอให้ไว้ใจผมเลย
อันนั้นไม่ใช่แล้วจะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
เหรอ ทำงานทุกอย่างได้งานบ้านงานบ้าน
ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทุกอย่างผมทำได้หมดถ้าสดชื่น ช่วงนี้เป็นความดันด้วยครับ
ความดันสูงเหรอ
ดันแอบไปรักคุณหนูอะครับ
ปากดีนะ เขาว่าลิ้นไม่มีกระดูก จะพูดอะไรก็พูดได้ จะรับไว้พิจารณาสักคนแล้วกัน